สวัสดีครับ พบกันกับวันต้นสัปดาห์ วันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 ผมหมอมดปลดล็อกจะมาบอกเรื่องราวดีๆ ให้กับคุณเช่นเคยครับ ตรงกับแรม 8 ค่ำเดือน 10 ตามฤกษ์ไทย มีดิถีมหาศูนย์ และก็มีดิถีเรียงหมอน พิจารณาการใช้ฤกษ์ยามตามช่วงเวลาอย่างเหมาะสมโดยการสอบถามผู้รู้ให้รอบคอบนะครับ ความสำคัญประจำวันนี้ เป็นวันพระทำบุญด้วยจิตกุศล และความเป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณครับ และยังเป็นวันสิงห์พีรศรีด้วยครับ พลังงานแห่งสี สีมงคลส่งเสริมดวงตามสูตรของหมอมดปลดล็อก วันนี้ได้แก่ สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า สีแดง และสีส้มครับ สำหรับสีที่อยากจะให้ยกเว้น อย่าเพิ่งนำมาใช้ หรือนำมาสวมใส่ วันนี้ได้แก่ สีขาว สีเขียว และสีม่วงครับ